ด้านออมสุชาที่เพิ่งบินกลับจากการทำงานที่ประเทศจีนก็เดินทางมาเป็นจิตอาสาซึ่งเจ้าตัวรู้สึกอิ่มใจกับการเป็นผู้ให้เป็นอย่างมากโดยนำรองเท้าสีดำที่ได้รวบรวมจากเพื่อนๆมาให้ประชาชนที่จะเข้าถวายสักการะพระบรมศพได้ยืมสวมใส่อย่างเรียบร้อย
เป็นวันแรกนะคะที่ออมได้มา ทำงานจิตอาสา เราก็รู้สึกว่าคือคนไทยน่ารักจังเลยอ่ะคือมีทั้งบูธทำผมด้วยอ่ะบูธให้ยืมเสื้อผ้าคือบูธอาหาร คือมันเยอะมากเลยอะค่ะคือบางคนแบบถ้าไม่มีอะไรเลยคือมาแต่ตัวเนี่ยก็สามารถเข้าไปได้แล้วเราได้มาเห็นนะแบบบางคนเราเอารองเท้าให้เขาจริงๆแล้วเขารู้สึกว่า โอ้ดีใจจังเลยแบบมีเข้าไปแล้วโอ้ยแบบโล่งอะไรอย่างเงี้ยแบบคือก็คิดว่าจะไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วยไปเรื่อยๆเท่าที่ออมจะช่วยได้อย่างตอนนี้ออมคิดได้เรื่องนี้ค่ะออมก็จะทำเรื่องนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็ทำให้เต็มที่อะค่ะ